สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับรายการ วิถีเซลล์เฒ่า เมื่อนี้ ช่วงพักเที่ยงครับ อยู่ในเทศกาลเข้าพรรษาอยู่คลิปกัน กินเหล้ากาสิบ่มีเมื่อนี้พาไป รีวิวร้านแซ่บของกาฬสินธุ์นะครับ ช่วงพักเที่ยงแล้ว มีน้องๆ ไปกัน 2-3 คน
เอาไอ้น้องไม่ไปกันเลย
จะพาไปร้านเจ๊อือ
ไอ้ทุกอย่าง
เนาะ ไปเที่ยววะ
เอาไปน้ำเลยติดมั่ง
ไปกันครับ เดินทาง คนละขับคนเดิม
หนูจะไม่ขับแล้วนะต่อไปเนี้ย
น้องวีคนสวย เดี๋ยว chapter ถัดไปจะขับแทน ไปเจอกันที่ร้านครับ
อ้าว
ออกขวาไปนู่นไปพาดยาวเลย
เมื่อนี้ก็สิ อึดอัดจังหน่อยนะครับมีคนอ้วนมาขึ้นรถน้ำ อัดห้าครับอัดห้า
ตำรวจจับ
เพื่อป้องกัน เป็นการประหยัดน้ำมัน save cost ให้บริษัทนะครับ
สมดุล วันนี้ก็เสียสมดุล
วันนี้ รถคงไม่เดื่องซ้ายนะครับเพราะว่าวันนี้มี balance ทางขวามาเพิ่มหน่อยน้องเท
เชียงใหม่
เชื่อใหม่
นี่วะ
ไป let's go
ติดจ็อบเนี่ยวันนี้ 25
เส้นทางระหว่างไปร้านเจ๊อือ
ต้าบอกว่าให้ทำก่อนวันที่27เนี่ย
พบกับ
ใคร
หญ้าสด10มัด
ในกระปุกใช่ไหม
ใช่ให้เคลียร์ก่อน
100 มัดละ 12 บาท
พยายามให้เคลียร์
รุ
ร่วมไหมเรา
ก่อนวันที่ 27
ด หญ้าพันอย่างนะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะอนุมัติ
ฮะ
หญ้าข้างทางไม่พันอย่างนะ
ไม่ทัน
อ่า
แล้วน้ำมันก็ต้องเติมวันนี้ไงปิด 25เนี่ย
ทุกอย่าง
นะ
วันนั้นกันไปก่อน
หมู่บ้านคือวันนี้เปีย
เออกับเนเปียนะเออเนเปียจำอะไรเนาะ
เตี้ย
โอ้ ขอความรู้เลยครับเลย
อยู่ซื้อเรียกกล่องนะ
โอ้มีความรู้เลย รุดอันหญ้าพันอย่างนะข้างทางมัน
เนเปียเนเปียแคะเนเปียแคะเนเปียสูงก็มี
มีร้านขายขนมครกด้วยป่ะแถวนี้
ฮะ ขนมครก ไม่มีขนมครกอ่ะ
โอ้มาทัน
อันนี้มุกไหนเนี่ย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวตัดออก
ตามไม่ทันจริงๆผมไม่ได้แกล้งนะ
เดี๋ยวตัดออกเดี๋ยวตัดออก เปิดแล้วเปิดแล้ว บ้านอาจารย์ครับแหล่งของมะพร้าว
ขึ้นชื่อของ กาฬสินธุ์
สมัยหน่อยๆเขาถามว่า เพื่อเศรษฐกิจของจังหวัดกาฬสินธุ์คืออะไรกูตอบมะพร้าวกูเดียว อะไรแบบนี้
ที่จริงมันคืออะไร
ที่จริงเขาเป็นข้าว นะครับ ข้อควรระวังของ การมากินเจ๊อือนะครับ แจ่วฮ้อนเจ๊อือ คือขวามือจะมีด่านเอ้ย จะมีกล้อง ยังไม่ถึงเว้ยไปอีก จะรอถ่ายรูปกับกล้องนิดนึง นี่
ลูกค้าเข้าได้เทมงเปิดแล้วเนี่ย
ซ้าย
ทำ
ถึงแล้ว
มือ
อันนี้เนี่ย
ครับซ้ายมือ ร้านแจ่วฮ้อนเจ๊อือ
เปิดแล้วยังขายบ่
กินมากจะหิวน้ำนิดนึงนะ
แซ่บปะ
แซ่บแซ่บแซ่บ เจ๊อือคนละครึ่ง
อะไรวะยังไม่เคยมา
เที่ยวว่าก็
เตี๋ยวมากินแล้วนะ คนหลาย
เทมากินแล้ว
อ๋อ
แอดพามากิน
ไป นี่คนหลายเลยมาเตียงให้
แมน
เที่ยงมันเป็นเที่ยง
ไปจอดรถแล้วไปกินกันจอด
กองสร้างต้นตัดตู้
จอดไหนจอดนี่เหรอ
บอไปสั่งตำหุง สั่งแจ่วฮ้อนเนื้อชุดใหญ่ ไส้ตันลวก ตับหวาน หรือตำบักหุ่ง วันนี้กิน แจ่วฮ้อนหม้อรวม
จอดรถ
คิดว่าเบิดปะ คิดว่าเบิดปะ
น่าจะเบิดนะ
มันปะ ไว้ใจได้อะเทียมันนำอยู่มา
อืม ชุด
โอ้ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว อุ๊ย อื้อหือ อื้อหือ อื้อหือ
ทำย่
แล้วอันนี้ผู้ใดสั่งมาเนี่ย
กินแล้ว
อันนี้เหรอมั้ง
มันเป็นชุดของ
แบ่งฝั่งนะครับเขียวนี้นั่งฝั่งนี้ เขียวนี้นั่งฝั่งนี้
เขาทำจริงหรือเปล่า
เห็นพี่เพียวกินแล้ว
หรือว่าเขา
ที่เด็ด ตับหวาน ขอชิมขอชิม อื้อหือ หวานสมชื่อ อื้อหือคำนี้นะ
เส้นนี้นะ
คำนี้นะ
เดี๋ยว
ขอคำนี้คำนี้ครับเจ๊ ขอคำ
อืม ฮ้อน
หนูว่าไม่ใช่ หนูว่าพี่น้ำมันตื่นเต้นเกิน
อื้อหือ
ถ้าแกบอกว่าแกจะมาคุยอ่ะยังไงแกก็ต้องมาถ้าแกไม่มาแกจะต้องบอก
ขอให้อ่อน ให้อ่อน อื้อหือ ได้กันได้กันได้กัน
คุยเรื่องทางงานสอง
มาแล้วครับของหวาน ป้าเทศเสียงมีขาดแล้วเทศ ไม่แซ่บวะมึงรุ่นไหน20 บาทมึงรุ่นไหน อันนี้30 บาท
โอ้ครับผม
เนาะ
น้ำมะพร้าวครับ
เฮ้ยของอุ้ยของอุ้ยของอุ้ยลืมเลย
เนี่ยพูดอะไรเนี่ย
ผมว่าได้กินน้ำมูแล้วมื้อนี้
หนูกินด้วยอยู่
ปลาโถ
ขอซิมหน้าของเผาก่อนนะกระเทียม
เป็นไงเป็นไง
อืม
อร่อย
เย็นเย็นเจียวฟัด
เอาล้างหน้าโชว์หน่อย
นะ สุดยอดเลย
จ่อยวะ
หวานอยู่แต่บ่หวานหลาย
แม่นาวเผาวะ
น้ำเราเนี่ย
บ่ถือกินน้ำตาล
บ่บานอะไรขึ้นน้ำเราเนี่ย
น้ำตาลไม่กินนะบ่
ของแท้ ของแท้อยู่แต่ว่าจาง มันบ่หวานหลาย
แต่น้ำเปล่าเด้
อย่างนั้นคือยังรู้อยู่ว่า
บ่บาปมัน
เอาน้ำเปล่าผสมมันได้เยอะ
ผมเป็นย่างเห็นใครเราครับอยู่
เป็นธรรมเนียมครับพี่น้อง
หน้าออฟฟิศชัยภูมิเนาะ
มาบ้านนอกจากต้องกินมะพร้าว
ไปถ้าไปจะเศร้าสิไปพอเล่าซื้อน้ำตาลประมาณ10 โลอยู่ที่เลย
ต้องมีน้ำมะพร้าว ป้าสองชุดนะ มั่นใจว่าคนกิน
เมื่อนั้นสาวมันก็ทำตรงแม่ใส่น้ำตาลมันวะแม่ถึงแล้วไป
โคตรเย็น
เดี๋ยวมึงเป่าแหกแค่
เป่าอย่าง
เดี๋ยวนะ เย็นเลยจะเป่า แล้วมันหายเย็นแล้ว
อันนี้เอิ้นยังเนี่ย
บ้านเรียกว่าอะไร
อยู่บ้านเอิ้นยัง
ลูกจาก
ใช่
เดี๋ยวบ้านเรียกว่าลูกชิด
บ้านแห่ตรงนี้
ลูกชิดชิดหรือเปล่า งามแล้ว
ไปแล้วครับ
รู้จะกลับไปจัดการมัน
เรียบร้อย อิ่มหนำสำราญ
ตัวดี
กลับไปทำงานที่เรารัก
หยาบก็ถึงกว่าพวกนี้หยาบ
นั่นไอ้ต้นกระท่อน
หืม
กระเทาะ
อะไรนะต้นอะไรนะ
ต้นกระท่อนไหม
กระท่อม กระท้อน
นี่แหละใบ
แม่นแท้ปะ
มาต้องมาต้อง
เออบักต้องไอ้ลี ใบ
มาต้องมาต้อง
บอกมาโอ้ให้พี่โอป่ะ
เขา
นะครับ
ไปบดปุ่นกับพริก
ต้นมาต้อง
พริกป่น ตายเขา
ปิดคลิปนะครับ
ฮะ
ปิดคลิปนะ
ครับสำหรับวันนี้ก็อิ่มแซ่บครับคลิปเจอือมื้อนี้
เป็นไงเบาเท่าทางนักชาแนลวะ
เจ บ่ได้ซอยตับให้เบิ่งเลยครับผม มื้อนี้
ฝากซองกันนะเจ้าเขา